สวัสดีครับ วันนี้ได้มา บอก เผยเคล็ดลับการถ้วงล้อ รถยนต์นะครับ ที่ว่าแก้ไขพวงมาลัยสั่นหรือว่ารถเป๋ซ้ายเป๋ขวา วิธีนี้ก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ ก่อนอื่นเราก็ มาแกะ ไอ้ตะกั่วเก่าออกให้มันหมดกันครับ ตั้งค่าใหม่ นี่ครับ แกะตะกั่วเก่าออก ค่ามันสิได้ ตรงเป๊ะครับ สิบ่เปอะบ่หนักล้อ ออกแล้วหาค่าใหม่ นี่คือสูตร ผมเองนะครับ ไอ้ วิชาติดตัวผมมาจั่งซี้ คือว่าต้องเอาตะกั่วเก่าออกให้มันหมดแล้วก็ตั้งค่าใหม่ถ่วงใหม่ นี่ครับ ออกให้หมด แล้วก็เราก็มาเบิ่ง ว่ามันขอบเท่าใดขอบนั่นคือความสูงจากพื้น ขึ้นเทิงเนี่ยจากพื้นขึ้นมานี่คือความสูงแล้วก็หน้ากว้าง หน้ากว้างก็คือ จากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาหรือว่าจากนอกมาในจากในไปนอก นี่ครับเอามาเบิ่ง มากะหาค่าเบิ่ง นี่ครับ นี่ก็คือ ขอบ18ครับ18นิ้วสูง18นิ้วจากพื้นขึ้นบน หน้ากว้างก็7นิ้ว จากซ้ายไปขวา7นิ้วนี่ครับเอาไปมาตั้งค่า ก่อนที่ตั้งค่า เอาเบิ่งนี่ครับเครื่องถ่วง มาตรฐานทั่วไป ที่เขาใส่กันอยู่เป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเราก็เอา ล้อขึ้นกันครับ ล้อขึ้น นี่ครับ หลังจากเอาล้อขึ้นแล้วมันสิอยู่ในลักษณะนี้ เราก็มาเซตค่าตั้งค่า นี่เครื่องถ่วงมันสิเป็นลักษณะนี้ให้เรามาวัด ความยาวจากเครื่องไปขอบกระทะล้อขอบใน นี่ครับ นี่ก็อยู่ประมาณ 10 เซน 10 เซนครึ่ง เอามาเซตค่า คือว่าความยาวจาก เครื่องไปขอบกระทะ10นะมันสิอยู่จั่งซี้อยู่8เนาะกดไป9 10นี่ครับ อันนี้ก็คือหน้ากว้างของล้อจากซ้ายไปขวา7 นิ้วที่เราวัดกันอยู่เราก็กดไปเลย7 นิ้ว ตึบ 6 7ครับ นี่คือความสูงของล้อขึ้นจากพื้นขึ้นบน18 นิ้วเราก็กดไป18 14 15 16 17 18นี่ครับ นะ อยู่ในลักษณะนี้พอได้แบบนี้แล้วเราก็ แบบนี้แล้วเราก็ เอาหมุนล้อครับ นี่เอากดตัวนี้ลงล้อมันจะหมุนเองมันจะตั้งค่าของมันเอง นี่ครับอยู่ลักษณะนี้ ที่หมุนมันจะตั้งค่าของมันเอง มันสิเซตของมันเองมันตัวว่าง่ายมันสิหาค่าหาตำแหน่งของมันเอง นี่คือ ข้างนอก ข้างนอกคือข้างนี้นะครับนี่ข้างนอกนี่นะคือนอกภาษาช่างเขาเอิ้น35 กรัม นี่มันจะเป็น35 กรัมเราก็หาตะกั่ว35 กรัม นี่ตะกั่วแปะเลยครับข้างในเพราะว่า ข้างนอกมันบ่มีหม้องตอกก็ตอกแม็กมันสิเป็นรอย เราก็หมุนหาเลยกันหมุนหาตำแหน่ง นี่ติดๆนี่ไฟมันสิเตือนครับ ก็คือให้มันขึ้นเต็มไฟขึ้นเต็มบางทีเราก็มาร์กไว้มาร์กตำแหน่งให้มันตรง กลางๆนี่หม้องนี้นี่ให้มันตรงกัน นี่คือข้างในครับบัดนี้ก็จะมาแปะ ตะกั่วให้เบิ่ง นี่เนาะ นี่นะครับ นะ นี่ครับมองมากไว้ นี่ครับ เนี่ยมองมากไว้มือผมเนี่ย เอาก็เซ็ตให้มันสะอาด มันจังติด เอาก็มา นับตะกั่วครับเนี่ยตะกั่วเป็นสี่มันจะมี10 กรัม5 กรัมเขาก็นับ10 20 30 10 20 30 35 35 กรัมก็ตัด ตึ๊บ แปะให้ฉีดมาเขาอยู่ตรงกลางครับเนี่ย แปะลงไปแบบนี้นะ ฉีดมาอยู่ตรงกลาง ปึ๊บปึ๊บไล่ไป ก็ พอติดแล้วก็หมุนอีก ให้มันปั้นเองเอาตัวนี้ลงกดตัวนี้ลงก็สิหมุนเองนะ กลางก็สิดับ เตือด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  ก็จะหมุน ตึ๊บเนี่ยเดี๋ยว15 กรัมเราก็ไปไล่เบิ่งใหม่ว่ามันเป็นหยังคือบ่ลงเราก็ แปะเข้าไปอีก นี่ครับ ตึ๊บนั่นเห็นไหมนี่ ขณะนี้แปะเข้าไปอีก15 กรัม มันก็ อยู่เลาะหม้องเก่าไปข้างบนเราก็ กะเอา10นะครับ แปะแล้ว15 กรัม ก็สิปั่นไปเรื่อยของมันมันจะมีเสียงเตือนนะครับเวลามันสิหยุด มาเบิ่งค่ามัน ปึ๊บนะมันลงอย่า5 กรัมมันก็ ตัดไปแล้วไม่มันลงให้ค่ามันอยู่ศูนย์ครับ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หมดมันสิเที่ยงมันสิตรง นี่ครับ นี่คือค่ามันได้แล้วนี่0 0บัดนี้เราก็สิมาเบิ่งขอบนอก ขอบในเราก็มาหมุน หมุนแล้วก็เบิ่งตัวแดงๆไว้นำ ตัวแดงอันนี้คือขอบใน หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หมุนหาค่ามันครับให้มันตรง ตึ๊ดนี่เห็นบ่มันก็สิตรงเห็นบ่ครับ ขีดมันก็สิขึ้นหมดจั่งซี้เราก็มาเบิ่งมันอยู่ตำแหน่งไหน เนี่ยให้มันตรงกับตัวนี้มันตรงนี้เนี่ย นี่คือเราตอกเอาก็ได้ครับ ใช้ตะกั่วตอก ได้คือกัน 35 เราก็ให้มัน ค่า 35 ตรงนี้เรามาตอกนี้ นี่ครับ แล้วก็หมุน นี่ลงก็หมุน มันค้างครับ พอหมุนแล้ว นี่ครับ 00 นี่ก็คือว่าได้แล้ว รักษามัน ลักษณะคือมันเรียบร้อยครับ ได้แล้ว นี่ราคา ถ้ามันลงแบบนี้นี่ นิ่งทุกคันครับ เจ้านอนขี่ได้เลย บ่ต้องไปจับพวงมาลัย